สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้ก็มีบ้านพักตากอากาศสวยๆนะครับ เป็นสวนผสมที่เชียงใหม่ ที่อำเภอดอยหล่อนะครับ อยู่ใกล้ๆถนน หนึ่งศูนย์แปด เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนี่แหละครับ เป็นที่ดินขนาด สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบหก ตารางวานะครับ เสนอขายที่ราคา สิบห้า ล้านบาทนะครับ มีระบบไฟฟ้าพร้อม มีบ้านพักสองหลัง ติดแอร์ มีห้องน้ำ มีโรงครัว โรงเก็บของ ศาลาริมน้ำ ซุ้มศาลานั่งเล่น เป็นโฉนดนะครับท่านผู้ชม ดูตามภาพนะครับ ห่างถนน หนึ่งศูนย์แปด แม่ฮ่องสอน เก้าสิบสี่ เมตรนะครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลดอยหล่อนะครับ ห่าง หกจุดเจ็ด กิโล ห่างสนามบินเชียงใหม่นะครับ สี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ เดินทางสะดวกด้วยถนนสี่เลนนะครับ มีสระน้ำประมาณไร่กว่าๆ พื้นที่ติดคลองชลประทาน มีระบบน้ำดีมาก มีน้ำตลอดปีนะครับ มีรูปปลูกข้าวดำนาอยู่ด้วยนะครับ ในสวนก็มีมะนาวประมาณ สี่สิบ ต้น ผลไม้อื่นอีกร้อยกว่าต้นนะครับ เช่นมะม่วง กระท้อน ลำไย ลิ้นจี่ เงาะมังคุด ละมุด มะไฟ ขนุน ทุเรียน กล้วย ประมาณ สองไร่นะครับ แล้วก็มีไม้ยืนต้น เช่นต้นสัก ยางนา นะครับ มีไม้ดอก ไม้ประดับ มีมะพร้าวน้ำหอมอีกประมาณ สองร้อย กว่าต้นนะครับ นี่คือพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบหก ตารางวานะครับ เป็นบ้านพักตากอากาศ เป็นบ้านสวนนะครับ บ้านพักสองหลัง ติดแอร์ มีห้องน้ำ โรงครัว โรงเก็บของ ศาลาริมน้ำ ซุ้มนั่งเล่นนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ อยู่ที่อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับท่านที่ชอบบ้านสวนนะครับ ทุกอย่างปลูกพร้อมแล้วนะครับ ผลไม้มีหลากหลายชนิดมากนะครับ ร้อยกว่าต้นนะครับ แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมอีกประมาณ สองร้อย ต้น มีต้นไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ยืนต้น ต้นสักยางนานะครับ เป็นไม้ยืนต้นที่ลงทุนระยะยาวนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ จะมีสินทรัพย์ดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ ร้อยแปด Channel รับบริการโปรโมท การซื้อขายบ้าน ซื้อขายที่ดิน โปรโมทร้านค้า ร้านอาหาร บ้านเช่า ที่พักโรงแรม ทั่วประเทศ นำเสนอผ่าน YouTube Facebook ไลน์ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สาม ห้า ห้า สาม สอง ไลน์ ไอ ดี แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ซี เอ็ม พบกันนะครับ